โอ้โดนกดดันครับแล้วเสียให้กับสุโขทัยครับไปเอามาได้อนุชิตแทงต่อมาครับ เลอสันมองหาเพื่อนแล้วหยอดมาจังหวะนี้เคนชิโร่พักได้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสวยงามจริงๆครับ1-0ของสุโขทัยครับเคนชิโร่แดเนียล
ประตูที่ 3 ของเจ้าตัวนะครับในริโวไทยลีกโอ้โหถือว่า สมบูรณ์แบบสุดๆนะครับทั้งจังหวะจับแล้วก็จังหวะจบ โอ้โหแบบนี้นี่ ยอดเยี่ยมเลยนะครับโอ้โหถึงกับเฮเลยครับ ประธานสโมสรนะครับดร.นงวรรณเทพสุทิน เช่นเดียวกับตรงนี้ครับแฟนๆของสุโขทัย ครับ ถ่ายภาพรวมครับเป็นที่ระลึกครับ
โอ้ยิงสวยจริงๆครับเข้าทำจังหวะนี้ของสุโขทัยครับ แหมจับมาทางฝั่ง BG ก็เซ็งเลยครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะ แต่งบอลมาตรงนี้ครับทางขวา แล้วดูครับโอ้โหสายตานี่หลักแหลมครับเห็นเพื่อนขยับแล้วดูครับไม่กี่จังหวะแล้วได้สกอร์เลยครับ เลอสันครับหยอดไปแล้วจังหวะพักบอลของเคนชิโร่1ครับแล้วก็มีตรงนั้นแค่นั้นนะครับยัดเข้าไปเลยโอ้โห หายเลยครับสันติภาพเองพยายามที่จะเข้ามาบีบนะครับ นี่ครับเก็บมือหมดแล้วแต่ว่าโอ้โหยิงหนีสันติภาพได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเคนชิโร่แดเนียลส์
ยืนห่างไปหน่อยครับสันติภาพพักบอลดีด้วยครับแล้วยิงเร็วครับ กดเสียบมุมเลยครับ
เอาละครับหลังจากที่เกมรุกเนี่ย หายไปอยู่นานนะครับเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้แต่ว่ามาได้ประตูขึ้นนำครับเคนชิโร่แดเนียลส์นาที 27 ครับ